EP ที่4อิติปิโสพระควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตาโรภุริสธรรมสาซาระติสะทาเทวมนุสสานางพุทโธพระควาติ สว่าข้าโตพระควตาธตทำโม,มสันติสิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยัยโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยยหิติสุปฏิปันโนภะคาวาโตสาวกสังโฆอ,อุชุปฏิปันโนภะคาวาโตสาวกสังโฆลยายะปฏิปันโนภะคาวาโตสาวกสังโฆ สามีสิปฏิบันโนพระครวตโตซาว,ะว,าวกะสรังโคลยติทางจัตตาลิปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุภาลาเอสสะพระครวตโตซาวกะสรังโคอาหุเนโยปาหุเนโย ο, ทักขิเนโย ο, อัญชลีกะลลานิโย ο, อนุตตลังปุญญะเขตังโลกสัสสัติ จินดาไมณีปียังมันตังยาสร้างธาสร้างโกนางอุปสันตีสีเนหังมาตาปิตาวาโอลหังป่าโพตันจามหาราชาตาวังมังโปกะสัตตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเซทิกินจีเทโวเยสาโกปัาช้างทัสมิงกินเนวาทัตาปียัง อันตังซาลีปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปียังจาท่านางสาพเพชนาพัะหูชนาปียังมะมะจินศักกตวาพุทธะตานังโอสะทังออุตมังวะลังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตชนาโซธินานาสันตุปัทวาสาพเพุทข่าวนปัสเมนตุเต สักกะตวะรรมาลาตนังโอตะทังอุตมังวะลังวิปาลีลาหูปาสมานางทำมาเตเชนาโซนทีนานาสันตุปัตถวาสัพเพยพยาวูปัตสเมนตุเตสักกะตวะสังฆาราตานังโอตะทังอุตมังวะลังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสร้างคาเตเชนาโซนทีนานาสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปัตสเมนตุเตอิติปิโสพระคาวา อระหังส <named> ัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมะสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาธาปุริสาปุคาราเอสาวะคาวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยท่าขีเนโยอัญชลีกะระนิโยอานุ นังปุญญาเขาตังโลกสัสาติจินนามณีปิยังมันตังยะสร่างทาสร่างโกนางอุปสั่นตีสีเนหังมาตาปิตาวาโอะหังปะโพตันจามหาราชาปะวังมังคโปกัสสัตุโนเทปังกาเลเทโวโซสุโปเทสีกินจีเทโวเยสาโกปะชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกินตัง สาลีปุตโตพะวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมิตมณีจินดาปิยังจาาทะนางสาพเพชนาพังหูชนามิปิยังมะมะสักกะตาวาพุทธะตะนานังโอสะทั้งอุตมังหิตังเทวมโนสานางพุทธเตเชนาโซธินานาสั้นตุปะทวะสาพเพ ทุกข้าวูนปัสเสเมตุเตศกาตตะวาธรรมมาลาตานังอุตตังอุตตมังวะลังปะลีลาหูป่สามะนังธรรมมาเตเชน่าส้นธินาน่าสันตุปัฏฐวาสัพเพยพยาวูนปัสเสเมตุเตศกาตตะวาสังคาลาตานังอุตตังอุตตมังวะลังอาหูเนยยางบาหูเนยังสังคาเตเชน่าส้นธีนาน่าสันตุปัฏฐวาสัพเพโลข้าวูนปัสเสเมตุเต อิติปิโซพระวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมบานโนสุขโตโลกวิทุนอนุตตะโลบุริสธรรมมาสะาลาติสาทาเทวมโนสานังพุทโธพระวาติสวาฆาโตพระขาวตาธรรมโมสันทีสิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนายิโกปัจัดตังเวทิตาโพวิญยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโคชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสาวมีจีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะทิทางจัตตานิปุริสายุคานิอาจถาปุริสป e ุคาราเอสสะภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทาขิเนโย ο, อัชย ο, อญชลีกัลนิโยอานุตัรังปุญญะเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสร้างทาสร้างโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวาโอระหังพระโพ,พตันจามหาราชาตาวังมังโปกะสาธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเซทีกินจีเทโวเยสาโกปะชังทัศมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังซาลีปุตโตภวันตุเม สิทิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจ่าทาสะท่นั่งสาภาชาเนชานาพังหูชานาปิยังมะมะสากตาวาพุทธรัตนะนองสะทังอุตมังวะลังหิตังเทวมโนสะนางพุทธเตเชนาโสธินานัสั้นตุปัตถวาสัพเพทุกข้าบูปสเมนตุเตสักกตาวาธรรมรัตนะนองสะทังอุตมังวะลัง ปลิลาหูสมะปัสสะมะนางธรรมะเตเชนาโซธินาน้าสั้นตัวปัทถวาสัพเพระยะวุลปัสะเมนตุเตสศกาตวาสร้างคาราตานังโอสะทังอุตมังมะลางาหุเนยังปาหุเนยังสร้างคาเตเชนาโซธินาน้าสั้นตัวปัทถวาสัพเพโลคาวูนปัสสะเมนตุเต